สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ช่องสังวาลพารวยครับผม มาแล้วมาแล้วครับผม แนวทางลาวพัฒนา วันนี้ครับผม วันนี้วันศุกร์ที่เก้า สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดครับผม สูตร แอดจะจับสูตรนี้ให้เลยนะครับ สูตรกำลังเดินดีครับผม กลับมาเดินอีกแล้วครับสองงวดแล้ว จับให้ใหม่ครับ วันนี้จับ คัดเด่นๆเน้นๆครับผม พร้อมเลขฝันด้วยครับ ฝันงวดนี้ได้สามตัวครับผม จะมาไหม จะมาเหมือนสี่ห้าไหมครับ ลาวครับผม ลาวพัฒนาครับผม วันนี้วันที่เก้าครับ ศุกร์ที่เก้า โอ้โห กาแดงหมดแล้วครับ เก้าทับแปด หกเจ็ดครับผม เลขเด่นครับ เลขเด่นเดินดีครับผม หนึ่งศูนย์หกครับผม จับคู่เน้นๆเลยครับวันนี้ แอดดูแล้ว เลขสวยครับผมวันนี้ พร้อมเลขฝันครับ หนึ่งก่อนครับ ดูสูตรก่อนครับ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ครับผม ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าครับผม ห้าจะมาอีกไหมห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกหกเก้าครับผม หกเก้า ห้าหกครับผม เลขเด่นเลขติดครับ แอดชอบงวดนี้ ชอบไปที่เก้าครับผม เน้นไปที่เก้าครับวันนี้ชอบเก้าครับ เลขฝันครับผม ฝัน บนล่างครับผม ลืมเขียนครับ บนบวกล่างครับ กลับตัวด้วยครับผม เลขฝันครับ ฝัน เลขฝัน เลขฝันแอดครับ ฝันมาสองคืนแล้วครับผม จะมาลาวไหม หรือว่าจะไป เอ่อ รัฐบาลไทยครับ ตัดเล่นด้วยครับผม สี่แปด สี่สอง แปดสองครับผม ไม่ตรงกันเลยครับกับเลขเด่น ไม่แน่ก็อาจจะมาบนมาล่างครับ สูตรนี้อาจจะมาบนหรือมาล่างครับผม เลขอันนี้เลขฝันนะครับ ฝัน ฝันมาสองคืนแล้วครับ ฝันเหมือนกับวันที่ฝันสี่ห้าเลยครับ สี่ห้าห้าสี่ครับผม ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบ ตัวที่ผมจับให้ครับเอาเอาไปจับครับผมนี่เลขเด่นผมมีหนึ่งมีศูนย์มีหกครับผมแต่วันนี้ผมว่าสวยเลยครับนี่ เลขจับคู่มาสวยเลยครับ น่าลุ้นครับผมวันนี้มีลุ้นครับ สวยวันนี้สวยสวยสวยยอมรับว่าสวยครับ เลขฝันก็ ตัวเดียวครับผม ตัดเล่นเอาครับ กลับตัวด้วย กลับตัวด้วยกลับตัว กาทั้งหมดครับผม กลับตัวด้วยครับผมแคปหน้าจอครับ ฝากช่องด้วยครับฝากช่อง สังวาลพารวยช่องเล็กๆด้วยครับผม สูตรกำลังเดินดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนครับผมขอใหญ่ไม่ใหญ่สุขุสุขคนครับวันนี้จะพาตามจีบสาวลาวครับผม สวยสวยสวยครับ ออกมางี้สวยเลยครับนี่ มีหนึ่งมีศูนย์มีหกผมว่าสวยเลย เลขฝันนี่ก็สวยด้วยครับนี่ งามครับผม อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับติดบนล่างไว้ครับผม ฟันธงไม่ได้ครับ แต่วันนี้ผมชอบ ชอบก็มีนี่นะครับ ชอบเลขฝันครับผมแล้วก็ติดเก้า บนหรือล่างเนี่ยครับนี่ ชอบจริงก็ชอบหกตัวนี่ครับ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหกเก้า สี่แปดสี่สองแปดสองครับผมชอบนี่แหละครับหกตัวอันนี้ก็กันกันไว้เฉยครับกันทุน ขอให้โชคดีครับผม ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูคลิป ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม